สวัสดีครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องของวงจรคุณภาพเดมมิงนะครับ ผมใช้หนังสือเล่มนี้ฮะ เป็นหนังสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ชื่อหนังสือคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในครับ ระดับอุดมศึกษาปีพ.ศ. 2557 ในเล่มนี้นะครับได้พูดถึง วงจรคุณภาพนะครับในหน้า 30 นะฮะ อีกหน่อยก็คงจะไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวก็คงเป็นเล่มใหม่เราพัฒนากันเรื่อยๆ วงจรจะเป็นแบบ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็กลับมาเกิดขึ้นใหม่เป็นวงอย่างนี้ฮะนี่คือวงจรคุณภาพเดมมิงนะครับ เขาบอกว่าในหน้า 30 นะฮะ กระบวนการและวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ปี 2557 ถึง 2561 เขาบอกว่าเพื่อให้การประกันคุณภาพการศึกษาเกิดประโยชน์ จึงควรมีแนวทางการจัดกระบวนการประกันคุณภาพการศึกษาภายในตามวงจรคุณภาพ ซึ่งวงจรคุณภาพในที่นี้ก็คือวงจรเดมมิง PDCA นะครับ เขาบอกว่าประกอบด้วย 4 ขั้นตอนคือการวางแผน Plan การดำเนินงานและเก็บข้อมูลนะฮะดำเนินงานและเก็บข้อมูลเรียกว่า Do การประเมินคุณภาพก็มีคนมาตรวจสอบนะครับ ก็คือ Check แล้วก็ Study Check แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ สุดท้ายในขั้นตอนที่ 4 เขาเรียกว่าการเสนอแนวทางการปรับปรุง Act เสนอแนวทางการปรับปรุงก็จะทำให้ ผู้ประเมิน มาดูงานของเราแล้วเจอผิดเจอถูกก็จะให้แนวทางไปนะครับ อันนี้คือกระบวนการ PDCA ซึ่งก็จะมี planning นะครับ หรือ plan เฉยๆนะถ้า planning ก็จะเป็นคำนาม ดูนะครับทำ เช็ค แล้วก็ act อันนี้ก็ จบเรื่องของการใช้โปรแกรม PowerPoint อันนี้ผมใช้ PowerPoint นะครับ แล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอ โดยใช้ ตัวหูฟังเสียงก็จะชัดหน่อยนะ ผมใช้หูฟัง ครับ กล้องก็ เป็นความสามารถของ Office 2019 ครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ